สวัสดีค่ะ
นั่งตรง
ยายก็มาไลฟ์ตอนเช้านะคะ
นั่งตรง
ไม่รู้ว่าคนดูเท่าไหร่ตอนนี้เจ็ดร้อยหกร้อยโอเค พ่อจะมาหาวันไหนคะ พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้จะไปเจอกันที่ขอนแก่นเลย เมื่อวานนี้พา มาหาคุณยายมายายทวดเอาเอายานะคะ
เอาที่ดับ เมียเยอะ
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวง
ว้า
คุณจิราพรน่าสนุกค่ะ พี่พลอยจ้า คุณไปสวัสดี
ไม่
ตอนนี้ก็เริ่มรู้เรื่องมากแล้วแต่ว่าเราต้องคุยบ่อยๆตอนนี้จะได้ยินเสียงยายแตนบ่อยมากขึ้นนะคะเพราะว่ากำลังสอนเด็ก ว้าย งดจากคอยเปียก <laughs> ว้าย ว้าย
ไปล้างเองไป
ยอมรับอีหลีเผ็ดเนี่ย
โอ๊ย
อะไรล่ะลูก
ปวดฟัน
ปวดฟัน มีฟันตรงไหนเอ้ยน้องเพชรน้องพลอยมันยายเปียก
ฟัน
ปวดฟันมากไหมนั่นเห็นไหมอ่า กินลูกอมมากแล้วปวดฟันเลย
ได้หยุดขาเร็ว
โอ้อะไรนะ
หยุดขา
เจ็บขามาแล้วเหรอ มา เอาตาเหรอตาเรียกอ่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี เปียกแล้ว สวัสดีค่ะคุณตาก่อนลูก น้องเพชรสวัสดีค่ะคุณตาก่อน
ไม่
ไม่ทำไมอ่ะทำไมไม่อ่ะ จ้า แต่ก็ตึกตึกตึก เปียกที่นี่โอ๊ยโอ๊ย มาแม่นเถอะดิว่าพูดเลยไหม หยุดนะ หยุดนะ ใครห้ามมาใส่ใหญ่อ้าเห็นไหม no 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 เพชรรู้ทัน ไม่ได้กินเพชรหรอก เพชรเพชรถอยเพชรถอย เพชรเพชรถอย
ยัดถอย
ยัดถอยอ่ะไหน โอ้ยเพชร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  ถอยหน่อยเราถอยหน่อย เพชรเพชรเพชร เพชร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 ถอย น้องพลอยยังน้องเพชรยังกินอยู่นะคะแต่ว่าพี่พลอยไม่กิน เอ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้า แม่ยังไม่เสร็จเลย โอ้วิ่งเหรอ
ไปใส่น้ำก่อนไปใส่น้ำ
ไม่ใส่น้ำก่อน อ่ะน้องเพชรเอาอีกก่อน น้องเพชรอ้ำอีกก่อน โอ้ยจ่ายแย่ยาย ยายเปียกเอ้ย
เอาเจียงน้ำหน่อย
ดึงเกงขึ้นหน่อย เกงหลุดสูตรแล้ว
น้ำไม่ค่ะเลย
ฮะวิ่งเหรอ เอาเพชรกลับมาเอาเพชรกลับมาเอาเพชรกลับมา โอ้ยล้มเลยลูกคอยมาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมาเออหนูหนูหนูไอ้ เออเห็นไหมเห็นไหม นี่ไงไม่เอาถ้าวิ่งอย่างเงี้ยจะโดนเลยไปไปไม่วิ่งไม่วิ่งเนาะถ้าวิ่งมันจะเจ็บตัว ไม่เอานะคะไม่วิ่งนะคะเข้าไปล้างมือเลย เข้าไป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 พัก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 ก่อนพักก่อนไม่ โดนเลยเห็นไหมนั่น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 ขาเจ็บไหม เจ็บไหมไหนมือดูสิ อ่าไหนยัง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  โอ้ลูกหลานเถอะ
จะจำทิ้งกันเลยจะจำทิ้งกันทิ้งกัน
ไม่วิ่งไม่วิ่งมันจะล้มไม่เอา พวกเออเจ็บอืมเนาะ อืมมันจะเจ็บแล้วลูกนะ อย่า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  อย่า เอาลูกอ่ะ อ้า น้องพลอยอย่านะ เดี๋ยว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  เล่นกับเด็กละ แน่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  มามาเก็บเลยยายบอกว่าอย่าใส่น้องไง ถ้าใส่น้องไม่ต้องเล่นเลยนะเอามาเลย เอามาเลย มาเอามาเลยไม่ต้องเล่นเลย ยายบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปใส่หัวน้อง
นะ
ไปเปิดน้ำให้เราเรียกมันอาบน้ำได้บาดเลย น้องเอ้ย หมดเวลาเล่นแล้ววันนี้ ยายจะอาบน้ำให้เด็กแล้วนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เอา
ไปมาเลยไปมาเลย
อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะคุณยายก่อนสวัสดีค่ะอ่ะน้องพี่ปอยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะปิดไลฟ์ก่อนนะคะอย่าลืม
อย่าลืม
ปิดกดไลค์
กดใจ
กดแชร์
กดแชร์
ให้น้องพลอย
น้องพังพลอย
ให้น้องเพชร
น้องโมพี
ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โอป้าใจเนี่ย
จ้า
โอป้าใจ
ไปไหนอ๋อเดี๋ยวน้องเพชรยังไม่ได้พูดเลย อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กดกดค่ะ
ให้น้องเพชร
ให้น้องเพชร
เอา
ให้น้องเพชร
<laughs> ด้วยนะคะ
ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เออ